มันไปไหนตำรวจอะ
น้องออกไงน้องอย่าโลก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 น้องชายอย่าโลกน้องชายอย่าโลกน้องชายอย่าโลก
เหมืองเหรอ เพราะเมื่อกี้อยู่เหมือง
เฮ้ยเคสตำรวจนานไปนะ เอาจริงเคสหมอเคสตำรวจเนี่ยควร3 นาที เคสหมอ
เออเออนั่นแหละ
เอ้ยเคสตำรวจมัน
ค่อยๆแบบสปอร์ตไปเรื่อยๆอะ
สาม เอ้ยเคสตำรวจมันต้อง
ฝากพิมพ์มาด้วย
3 นาทีดิ เอ้ยไม่ใช่
ถ้าเราเอ้ยถ้าพี่จะบอกไอ้ลากเข้าตำรวจเอ้ยลากเข้าเรเบลพี่บอกนะ
ตำรวจ3 นาทีหมอมันหมอก็เท่ากันดิใช่ไหมเพราะว่าหมอกับตำรวจมันต้องเท่ากันดิ
พี่บอกน้องคุยกับน้องเลยนะ
อย่าขับเส้นนี้พี่อย่าขับเส้นนี้อย่าขับเส้นนี้
ไม่แต่
เส้นอื่น
เส้นนี้เส้นใหญ่ไป
จอดซ่อมก่อนอยู่นะ
ตำรวจเยอะ ไปข้างหน้าแหละเขาข้างบน
ตำรวจนานแล้วเนี่ยอันนี้เคสตำรวจนานจัดเลยนะ
ขับไหม
ได้ครับผมขับให้
แป๊บนึงแป๊บนึง จอดซ่อมก่อน
เออแล้วก็เรื่องมุมกล้องอ่ะอาจจะต้องให้เขาซูมออกมาหน่อย
เอาซ่อมไปเอาซ่อมไป ซ่อมไหมลงลงลง
ต้องให้เขาซูมออกมาหน่อยเรื่องมุมกล้องศพอ่ะ
อุ้มดีอุ้มดีอุ้มดี
มันยังจกได้อยู่นะยังมีของเหลืออยู่จกดิ
อันนี้เคสตำรวจไม่ขึ้นเลยนะผมกดไอ้ที่มันกด auto ไปครั้งแรกอ่ะ
มันจะ
โดนนะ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 จกตรงนี้โดนนะจกตรงนี้โดนนะโดนนะมาแล้วมาแล้ว
เข้าเลยครับเลย
อิ่มไหมแชมป์
ขึ้นรถขึ้นรถครับขึ้นรถ
ผมไม่ได้จบ
เอา
ไม่มีของแล้วไม่มีของแล้ว
นี่ยายเห็นบ้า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 นี่มาแล้ว หมอจ๋า
ไม่ต้องจกกันแล้วนะไม่ต้องจกกันแล้ว
โหลดมานะโหลดมาปะ
มา
สปอร์ตบอกในวอลสปอร์ตให้หน่อยว่าอยู่ไหน
ก็เกลือ มาเลี้ยว
พี่ขับออกจากบริเวณนี้ได้ไหม
แบ็คลานเลนมาเลี้ยวอาเรวัตมาเลี้ยว
ตำรวจมาแล้วมันใกล้แล้ว
ตำรวจมาแล้วนะครับ
มาแล้วน่ะหลังแม็กลาเรนน่ะ
ไม่มาซ่อนศพนะตอนนี้
อย่า
เดี๋ยวพยายามอยู่
แม็กเลนอยู่ซ้าย
อันนี้ใครขับอ่ะไอหมูอ่ะ
สวยขวาตำรวจเห็นแล้วตำรวจเห็นแล้วสวยซ้ายตำรวจไปไหน
ไอพี่
มาหาจุด
ตำรวจมาแล้วนะขวามือ
มันไม่เห็นศพ มีศพครับ
ต่อมาไล่กันหน่อย
เรียกน้องเลย คนเดียวเอง
อยู่ตรง บ้านแคสเซนด้า
กี่ทุ่มนะพี่เดช
อยู่ตรงข้าวครับอยู่ตรงข้าวอยู่ตรงข้าว ทางถนนใหญ่ข้าวครับ
หมาเลี้ยวหมาเลี้ยวอ่ะ อาจารย์เอ๋แน่
ไอหมูมั่นใจนะไม่ให้พี่ขับ
สวยโหเยอะจัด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 
ขับสลับตัวนี้ไม่ได้ เรียกพวกน้องๆมาดิ
ขับไปเลยขับไปเลย
สวยโอ้โหอะไรวะโอ้โหรักจัดรักลวดรักลวดแค่นั้น
โอ้โดนยิงหน้าศพเลย
มันตามเจอได้ไงวะพี่มันกดได้บ่อย
โอ้โห
ไม่จีกดได้บ่อยก็จริงเว้ยแต่ อันนี้เฉยเว้ย เองเล่นลายเขามันรถคันนี้มันขับไม่ได้เว้ย
เต็มเลยนะ
เฮ้ยวิลลี่บุ๊กเฟิร์กอย่าเพิ่งมาเอากูเคสเดียวกูว่ากูชิวถ้ากูเคสเดียวกูชิว กูบอกเลยว่าถ้ากูเคสเดียวกูชิวอย่าเพิ่งมากูเคสเดียวกูชิว
จีเหล็กนะครับจีเหล็กจีเหล็ก
สวยแตกหนึ่ง สวยสอง สาม โอ้
มาหน้าเหมืองนี้มาหน้าเหมืองนี้มาหน้าเหมืองนี้มาหน้าเหมือง
สวย สวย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 
สวยจัดตำรวจเยอะจ้าจะแดก
สวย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 
ให้ผมขับได้
แรกเลย
ผมนั่งสี่ไงก็ไหว ตำรวจมันไม่ไหวหรอก
ต้องเทรด
โอ้
มันไม่จำเป็นต้องเทรดเว้ยเมื่อกี้คือถ้าขับเล่นทางตรงอะเล่นลายเขามันก็ไม่รอดเว้ยรถตำรวจ มันพุ่งไวเว้ยหน้า speed ไวเว้ย
จะพังแล้วจะพังแล้ว
ต้องเทรดอ่ะบอกให้มาจีเหล็ก
ฮัลโหลมาจีเหล็กดิเฮ้ยเข้าเลเบลดิเข้าเลเบลดิมึงมาจีเหล็ก
ครับเรียบร้อยรถดับ
รถพัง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 
พัง
พังพี่พังพังพังเขาลงเขาลง
สวยหลวดรักหลวดครับรักหลวดแค่นั้นแหละ
ครับมีตำรวจชุบแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อย
ขอบคุณครับพี่หลวด
นะครับมานี่ครับมานี่มานี่
ได้ครับ ไปไหนครับผมไปไหนครับ
จับแล้วจับได้แล้ว
ให้ผมไปไหนครับ
ขึ้นขึ้นใครเอารถสี่มาบ้างใครเอารถสี่มาบ้าง
เอาไปหน่อยพี่เอาไปหน่อย
เอา
ขึ้นคันนี้เลยครับคุณ คนโดนห่อครับคนโดนห่อขึ้นคันนี้ก่อนเลยครับขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เอาคนนี้
ไม่ใช่ไปจับเขาทำไม
ผมโดนห่อครับพี่หลวดพี่ชายโอ้
ไปเดี๋ยว
แค่สีเสื้อไม่เหมือนคำสอนนะครับเนี่ยโอ้โหนี่ฟังพี่ปูมาหรือเปล่าครับวันนี้
ขอโทษทีครับขึ้นรถไปเลยครับขึ้นรถไปเลยขึ้นรถไปเลยขึ้นรถไปเลยไปเลย
ผมรถว่าง
ตรงไหนครับพาวหรือกระลาด
น่าต้องกระลาดก็ได้ครับกระลาดก็ได้ หรือว่ามันไม่ต้องส่งโรงพยาบาลถูกไหมคือต้องไปกระลาดได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับไปกระลาดได้
อ๋อได้ครับโอเคไปกระลาด อุ้ยเฟียวนะถ้าอย่างงี้ไปกระลาดได้อย่างงี้เฟียวนะกูบอกเลยนะอย่างงี้เฟียวนะไปกระลาดได้เลยเดี๋ยวเฟียวนะ น่าเล่นนะกูบอกเลยถ้าไปกระลาดได้น่าเล่นนะ ไม่โดนลูปด้วย ชิลอะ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 ขอบคุณครับ
ครับผม
จะไปหาคุณรอนะครับ อยากเจอหน้าครับ ทำไมครับ
เย้ <laughs> โอ้ ยังไม่ทันเอ๋อเลย ชิล อิชชิลอ่ะ หลวดน่ารักอ่ะเอาง่ายๆมาตอนเนี้ยกูได้หมดอ่ะไอ้หนู เฮ้ยมันไม่ได้เอากล่องตีวุ้นเราไปเฮ้ยครีม เหลืออะไรอีก
อันไหนครับได้ครับ
โสดไหมครับแฟชั่นเยอะขนาดนี้อยากเป็นแฟนจัง เฮ้ยลืมเพชร เออตู้แดงยังทำไม่ได้ใช่ไหม อย่างนี้ขออนุญาตชิวนะเอ้ยเหล็กเหล็กเหล็กไหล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 